สวัสดีครับ สวัสดีนานานาตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะน้า PAO ครับผม วันนี้พาเอาไม้ตีปลาช่อนเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาลองไม้ใหม่ดูครับผมนี่ฮะ ไม้นี้เคยมาครั้งหนึ่งนะฮะไม่ได้มานานเลยครับผม วันนี้ออกมาเช็คหมายดูครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ตกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็จะย้ายหมายไปเรื่อยๆนะครับผม เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปฮะ โดนครับ ช่อนไซส์สวยอยู่ครับผมอ้วนๆเลยฮะตัวนี้ นี่ครับผม โหไซส์อ้วนมากครับตัวนี้ นี่ฮะมีดคอครับผมกัดเป็น กบยาง PK สีเขียวครับนี่ฮะ ตัวอ้วนแล้วครับผมไซส์สวยฮะแต้มแรกครับผม ไปลุยกันต่อฮะ ใสสวยอีกแล้วครับผม <coughs> นี่ฮะ มานี่มีแต่ปลาตัวอ้วนครับผม นี่ครับตัวที่สองครับ ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรก ขึ้นมาอีกหน่อยครับผม ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ฮะ กัดเป็นกบยาง PK สีเขียวตัวเดิมครับผมเนี่ย สุดยอดครับผม โอ้กัดแล้วก็โดดนะฮะตัวนี้ <coughs> นี่ฮะ กัดเหยื่อแล้วก็โดดเลยครับผม นี่ครับผม ช่อนป๊อกนะตัวนี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับนะฮะ เข้าไป เต็มแง่งเลยฮะ <laughs> ทะลุตานะฮะตัวนี้ นะครับ ตัวที่สามครับผม จะติดตามชมกันต่อครับผม